Leader Legender ต่างกันยังไง มาดูกันเลย Fortuner Leader ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,375,000 บาท Fortuner Legender ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,618,000 บาท
สำหรับไฟหน้า Leader ได้ไฟหน้าแบบ Bi Beam LED ส่วน Legender ได้ไฟหน้า LED Dual Projector ไฟเลี้ยวหน้าหลังแบบ Sequential ส่วน Leader เป็นไฟเลี้ยวธรรมดา Leader ได้ล้อขนาด 18 นิ้ว ส่วน Legender ได้ล้อขนาด 20 นิ้ว เฉพาะรุ่น Legender ได้ปลายท่อไอเสียสแตนเลส Leader ภายในสีดำล้วน ส่วน Legender ได้ภายในสี two-tone ดำแดง Leader เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังแบบธรรมดา เฉพาะ Legender ได้พวงมาลัยหุ้มหนังแบบ soft touch เดินด้ายสีแดงหรือสีเทา Legender กุญแจรีโมท ได้พรมปูพื้นรอบคัน มาตรวัดเรืองแสงและไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องผู้โดยสาร Leader หน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว Legender ได้ขนาด 9 นิ้ว Legender ได้อุปกรณ์ Wireless Charge แบบไร้สาย ลำโพง JBL 9 ตำแหน่ง เฉพาะ Legender ได้ชุดความปลอดภัย Toyota Safety Sense ระบบควบคุมความเร็ว ปรับลดอัตโนมัติ Dynamic Radar Cruise Control ระบบความปลอดภัยก่อนการชน ระบบ Pre-Crash Safety ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมหน่วงพวงมาลัยกลับอัตโนมัติ Lane Departure Alert
และสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจรถ Fortuner หรืออยากจะมาทดลองขับเห็นรถจริงเนี่ย สามารถโทรติดต่อได้ที่โตโยต้ากรุงไทยทั้ง 3 สาขา